นี่ครับมากินที่ป่าหญ้าครับหน้าริมถายนี่ครับริมถายประมาณของหมู่บ้านครับบ้านน้ำผู้ครับนี่ครับสวยครับสวยสวยก็สุดรอกินด้วยกันครับนี่ครับสายส่วนน้อยกับสายส่วนใหญ่ครับอยู่ด้วยกันครับนี่สวยกินให้เอิมโล่กเอาไป นนครับแม่ใส่ชนน้อยครับต้องให้กินให้อิ่มครับไ่ออกไปครับบริเวณหน้าหมู่บ้านนะครับนี่นะครับแม่ใส่ชนน้อยนี่ส,สวยครับส,สวยมองดูอะไรไม่รู้ มองดูอะไรไม่รู้กินนนื้อ,อิ่มนะลูกกินอิ่มแล้วก็ออกไปหวาลแล้วนี่ครับบริเวณหน้าผายนะครับผายน้ำนะครับอุด,ดมสมบูรณ์ม,มากครับแบบล้อมล้อมโดยธรรมชาตินะครับล้อมโดยธรรมชาตินะครับหมู่บ้านนะครับ นะครับแม่สายชนน้อยกินกับสายชนน้อยสายชนใหญ่อยู่นู่นครับนะครับไม่ห่างกันนะครับดูนะครับนนๆๆๆหยอกกันนะยหยอกกันครับหยอกกันครับเล่นหยอกกันเลยหยอกกันเลยสายชนน้อยเอ๋ยเอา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 สายชนใหญ่ครับสายชนใหญ่ คนน้อยครับโมโตมโตมโมโมไปด้วยกันแล้วครับไปด้วยกันแล้วไปด้วยกันแล้วทำอะไรทำอะไรทำอะไรไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ห่างกันนะครับหยอกกันตลอดเวลาเลยคอยหยอกกันตลอดเวลานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กันและกันนะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับเข้ามาแล้วก็ติดตามกันเยอะๆนะครับหัวล้ใ,ใจ ก็บอกแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ